สวัสดีครับผมเจอกันในคลิปที่2นะครับคลิปนี้ก็จะเป็นฮานอยโค้งสุดท้ายนะครับมัดรวม4นอยเนาะเป็นแนวทางเลขเด่นตารางนะครับพี่ๆสำหรับแนวทางนะครับทำจากสูตรคำนวณนะครับผมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับพี่ๆเด็กต่ำกว่า18 ปีนะครับควรมีผู้ปกครองให้คำแนะนำนะครับผมเนาะแนวทางก็มีหลุดมีเข้านะครับชื่นชอบในรอบไหนแล้วค่อยตามนะครับ เรามาดูเมื่อวานนี้นะครับพี่ๆเมื่อวานนี้ผมให้วิ่ง3รูด8นะครับเมื่อวานวิ่ง3รูด8เนาะเฉพาะกิจนะครับ479กับ37นะครับในรอบแรกของเราใครเอา3ไปวิ่งไปรูดนะครับเข้าไปที่37ตรงๆนะครับผม เนาะ ส่วนในรอบพิเศษนะครับ392กับ72นะครับในรอบนี้ ไม่มีนะครับเนาะ ในรอบนี้ไม่มีแต่ว่าท่านใดที่จับวินเลขตารางนะครับเข้าไปที่72นะครับผม เข้าไปที่72นะครับ ส่วนรอบปกตินะครับตอง6แล้วก็92นะครับพี่ๆตอง6แล้วก็92ของเราไม่มีนะครับเนาะ เน้น82แต่เข้ามา92น่าเสียดายนะครับ ส่วนในรอบ VIP นะครับ043กับ48นะครับในรอบสุดท้ายเนี่ยใครเอา8ไปวิ่งไปรูดนะครับเข้าไปที่48นะครับแต่ตัวเจาะของเราไม่มีเนาะส่วนใครเอา3ไปวิ่งไปรูดนะครับเข้าไปที่43เสียดายนะครับพี่ๆเสียดายที่ตัวเด่นเข้ามาหมดเลยเนาะแต่ว่า หาคู่ไม่เจอนะครับหาตัวประกบคู่ไม่เจอเนาะก็ต้องขอโทษขออภัยพี่ๆด้วยนะครับแต่ ถ้าใดที่ได้ฟังผมพูดเมื่อวานนี้ในคลิปเนาะที่ผมบอกว่าในรอบสุดท้ายเนี่ยในสูตรนี้นะครับในสูตรเนี้ย เดินดีมากๆเลยนะครับพี่ๆเนาะอาทิตย์หนึ่งเนี่ยไม่หลุด1หรือ2ครั้งนะครับเนาะส่วนมากจะมานะครับเนาะท่านใดที่ติดตามผมน่าจะรับรู้นะครับเนาะสำหรับในสูตรนี้นะครับก็ถือว่าเดินดีมากๆนะครับสายรูดไม่มารูดก็มาเจาะนะครับ ก็วันนี้ลองใช้วิจารณญาณในการรับชมดูนะครับชื่นชอบแล้วค่อยตามเนาะ เดี๋ยวเรามารับชมกันเลยนะครับพี่ๆขอให้เฮงๆปังๆก็แล้วกันนะครับวันนี้ ผมให้ไปที่เลข2เลข7เลข8เลข5เลข3นะครับ เลข5เลข3แล้วก็ เลข0นะครับพี่ๆเนาะ8 5 2 3 7 0นะครับ ส่วนสายวิ่งสายรูด สายวิ่งสายรูดนะครับ รอบสุดท้ายผมให้ไปที่เลขพี่น้องเนาะให้วิ่งไปที่7นะครับให้วิ่งไปที่7รูดไปที่8นะครับเนาะยังชอบ8อยู่ ในโค้งสุดท้ายเมื่อวานนี้ก็ให้รูด8นะครับ 70 72 73 75นะครับ 80 82 83 85 3ตัวนะครับผม875นะครับ780นะครับผม ตัวเน้นนะครับ8กับ7เนาะสำหรับท่านใดที่จับวินเลขตารางนะครับ8กับ7นะครับผม นะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับพี่ๆสำหรับแนวทางนะครับวันนี้เนาะฮานอยโค้งสุดท้ายนะครับก็ขอให้มาในตัวเน้นตัวเจาะนะครับขอให้พี่ๆสมาชิกทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางวันนี้ขอให้เฮงๆรวยๆนะครับผมคลิปนี้กราบสวัสดีครับ